มาแล้วมาแล้ว
กูว่าแอคต่อสมัยใหม่ออก Bloodstone แม่งเลย ไม่ต้องแวนกงแวนการ์ดอะไรนะ
เออ กบดูไปฝากเทสสัญญาณหน่อยดิ
ได้ได้แต่ผมโหลดอยู่อะ
Yes.
มันไม่รู้ว่าจะช้าเปล่า
ไม่เป็นไร
Dominating. Ownage.
ปรับใหม่ แก้เยอะอยู่นะ
Missing top.
โอ้โหแม่งเปลี่ยนอะไรเยอะมากเลยอะ
Yes.
ยุทธกูว่ามึงเลเวลเจ็ดมึง solo Roshan สบายอะ ครับนะถ้ามึงมี
Not yet.
Helm of the Dominator
Who calls me?
ใช่ป่ะเพราะมันดูดเลือดดีกว่าแหวนเนี่ยใช่ป่ะ
ไม่ออกเฮมใช่ไหม
Yes.
ออกแหวนไม่ดีเหรอ
เฮ้ยแล้ว แล้วมันจะไม่ชนกับไอ้นี้เหรอสกาดีอ่ะ
Seek the foe.
ไม่ไม่ชน
Another swatted down.
โห stack กันเต็มที่เลยว่างั้นสนุกเลย
ใช่เพราะดูดเลือดมันไม่ชนกับสกาดีอยู่แล้ว
Ah, strength rises from within.
โอ้ย
Against all strife.
ชิบหายไม่มีมานาโทษที
Missing top. We fight as one.
กูว่างานเนี้ย
Set upon them.
เออร์ซ่าแม่งเป็น carry melee ที่โหดที่สุดในโลกอะ กูบอกให้เลยอะ
มันไม่ชนจริงอะมันไม่นั้นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองออกดูดิ
Right.
อ่ะลองออกด้วย
ไม่ตอนนี้ออกไอ้หมวกเลือดก่อน
Right.
ออก Helm ก่อน
โอ้โหโดนลุมแล้ว
ระวังนะโดน
It's I only go
โดนบอดลุ มไอ้สัตว์มึงอะ
to sleep.
ไม่ทันแล้ว
มาโคเล็ก
เลยเลยไม่ทันได้ดูเลยว่ามันปรับไหม
ปรับอะไรตะกี้นี้มันจะแตกนะเว้ยยุทธมึงดูดเลือดอยู่นะ เพราะพวกสโลมันสแต็กอยู่แล้วนะยุทธ
ไม่คือไอเนี้ยมันออกอันนี้อยู่แล้วด้วย เวนอมอ่ะโอบอ่ะ
เวนอมออฟสแต็กกระดูดเลือดตะกี้กูเห็นอยู่
Seek the foe.
เดี๋ยวไปลองเทสดูเดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ใช่ไหม
Yes.
ไม่ตลกบอทอยู่
Let them see our teeth.
ดูดเลือดแต่ไม่ติดเอ้ยติดพิษด้วยนี่หว่า
That's better.
กูบอกแล้วติด
โหดไป
The enemy is
อ่ะ
แล้ว
near.
ลองตบดิตบดิ
เนี่ย
เห็นไหมติดพิษดูดเลือดอ่ะอ่ะ
มันดูไม่ได้พี่เน็ตผมโหลดเกมอยู่
อ๋อ
Set upon them.
ไม่เนี่ยป่องดูอยู่ทำได้
เนี่ยเนี่ยเออใช่
เฮ้อยุทธบอกชิลคราวนี้
โอ้ยอย่างนี้ออกทั้งออกทั้งพิษออกทั้งดูดเลือดสบายเลย
ใช่ออกออกสกาดีกับแง่
Double kill.
เกมออฟเดอะโดมิเนเตอร์สกาดีใช่ไหมยุทธ
อืมเก้าร้อยห้าสิบ
Yes.
รอเลย
Your middle tower is under attack.
Your blood is mine!
เดินหันมาเกม
Radiant's courier has been slain.
อ้าวสัตว์ไม่ เอาเคอรี่เอาไป
Your middle tower is under attack. The enemy's bottom tower has fallen.
ยุทธแม่ง สบายอ่ะคราวนี้กูบอกให้นะ
ดูดเลือดแต่ไม่ติดเอ้ยติดพิษด้วยนี่หว่า
That's better. Unstoppable. Own.
มันปรับเยอะมาก
Yes. Wicked sick. Double kill. Tracks of intruders. Go to.
ไปไหนท่านมูล
Yes. I'm not ready.
โหดจุงเลย
We will.
เอาอ่ะมีบิงยัง
ไม่มีวิ่ง
Not yet.
ไม่จำเป็นนะ
ไม่จำเป็น เฮ้ยโลตบเร็วขึ้นว่ะ
Tower has fallen. Your top tower is under attack.
เฮ้ยโลตบเร็วขึ้นเยอะเลยป๋อง
จริงเหรอ
ดูดิ
ไหนวะ
Your top tower is under attack.
โอ้
ตบโคตรเร็วอ่ะ
โห ต้องมาสองคนแล้วต่อไป
แล้วติด stun แบบถี่แบบ
Fallen to the
ที่สุดเลยอะ
ใช่ใช่เพราะเขาบอกว่าเขา
Radiant.
buff Roshan อยู่นะ
เอ้าเหยื่อมาอีกแล้ว
อะไรวะ
Claws out!
Bottom tower is under attack.
ไม่มี mana เลย
It's not time yet.
อืม
Double kill.
หนังสือ หรือว่าเออร์ซ่าโคตรพ่อโคตรแม่โหด คอยดูนะทุกคนแม่งแย่งเอาเออร์ซ่ากันเดียวอะ
Cuffed you.
เออ โหดโหดขึ้นเยอะ
เพราะมันโหดอ่ะขึ้นเยอะเลยอ่ะมึงออกสกาดีออกแบบหาไม่ได้บ้า
Who calls me? For the forest.
The enemy's bottom tower has fallen.
Double kill. Not yet. Mm-hmm.
กูว่านะยุทธ
Join with me.
โหด <laughs> ว่าโหด กูว่าใกล้จะถึงเวลาที่แบบ
Set upon them.
มันจะโดน nerf
น่าจะโดนเลยแหละ
โอ้ย Heaven Halberd มันมันบอกให้แอคออก Heaven Halberd ไหม
ถึกแล้วหลบได้พี่เจ๋งดี
แล้วหลบได้เอออ๋อตอนต่อไปนี้ Counter Helix มันมัน stack กับหลบเว้ยก็ คือมันออก Counter Helix ไม่ว่าจะหลบหรือไม่หลบ
Push them back.
โอเค
ใช่
มาโอ้
Gold and
ออกบัตเตอร์ไฟไปเลยก็ได้
ออก Butterfly แม่งเลยแล้วกันในสัตว์ Butterfly stack กับ Heaven Halberd แล้วนะรู้ป่ะ เนี่ย stack
จริงอ่ะงั้นก็ออกสองอันได้ดิ
เออ Butterfly Evasion stack กับ Heaven Halberd
จะโอ้ดีสนุกเลยงานนี้
ไอ้เหี้ย Chaos Knight แม่งแบบไม่มีวันตายอ่ะต่อไปอ่ะ นากาดิอ่ะ
Right.
Dragon Knight อย่างเงี้ยนากาไอ้เหี้ยแม่งไม่มีวันตายอ่ะต่อไป กูว่าเยี่ยว เลยอ่ะแต่ละคน
Join with me.
แล้วเราชอบตรงที่ว่ามันแสดง item ที่ที่เพื่อนซื้อด้วย เมื่อ ก่อนมันขึ้นแค่
Go to.
ใช่เดี๋ยวนี้มันแสดง item เพื่อนซื้อ
ข้อความไง เหมือนแบบว่าเราเป็น spectator อะ
ยุทธเฮ้ย
เจ๋งอะ
ตื่นเต้นว่ะเฮีย patch ใหม่แม่งใช้ได้
แก้มาเยอะมาก
The enemy's
จริงๆผมอยากได้ไอเนี่ ยหลอดเลือดเพื่อนข้างบนอะ
tower has fallen.
ที ดี มาร์ค สิบเอ็ด ยี่สิบเหรียญเจริญ
ซื้อทำไมซื้อไปทำไม
Against all strife.
ผมหาโหลดอยู่
โหต่อไปนี้แม่งแอคนี่ แบบชิวอ่ะไอ้เหี้ยบอกให้
We fight as one. Dominating.
นี่โหลดตัวเบสิก
Mega kill.
อ๋อเจอแล้ว
Double kill. Who calls me?
โอ้มันหมุนเว้ยไม่โดนอ่ะแต่หมุนอ่ะ
แน่เห็นไหม
กรีดกรีดแล้วแม่งโอ้โหเลือดเยอะขึ้นสัตว์อ่ะแม่งเป็นสแดมเป็นส
Fangs bared.
เต็ง
We will.
เย็ดเท่ <laughs> ได้ไอเทมใหม่ใช้แล้วเนี่ย
สาม ดี Mark มันเป็นจิกเลย
Right.
กูไม่ออกฮาร์แล้วกูออกเฮเวนเฮาเบิร์ด
นี่ใครดูได้บ้างอยากรู้กระตุกขนาดไหน
Piercing now.
มันก็ได้แต่คนละอย่างไงพี่ รีเลือดกับหลบ
Killing spree.
มึงออกเซตานิกสกาดีสองอันยุทธโคตรพ่อโคตรแม่โอน
เอ้ย เสียงผมแม่งไปออกใน stream ด้วย
As
ที่ถ่ายทอดสด
ใช่ใช่ออกดิ
<laughs>
มันกระตุกไหมอะ
ไม่ผมยังยังเน็ตผมยังไม่ปกติไง มันก็ยังกระตุกอยู่ เดี๋ยวรอให้โหลดเสร็จกัน
อ๋อ
สุดตีนว่ะชอบว่ะ
Yes.
ได้ไอเทมใหม่
ไหนเหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้ว
The enemy's middle tower has fallen.
Dominating. Not so fast. There's not much fight in you.
ยุทธมึงกลัวอะไรมึงมีคิดที่ได้
Let them see our teeth.
อ่าเดี๋ยวไปตายโชว์แล้วกัน
Dire's structures are fortified.
I'm not ready.
รอเล่นกูรู้ผมตาย
อือหือ
I'm not ready.
The enemy's middle tower has fallen.
ไอ้เหี้ยยุทธอย่างฮา
Seek the foe.
ได้ฟื้นคืนชีพแล้วเย่ได้แล้วของ
Tracks of intruders.
เนอะคาเรียแม่ง
Dire's
อู้คาเรียต้องสองนัดแล้วอะ
has been slain.
Unstoppable.
โอ้โหโหดโหดจุงเบย
The enemy's middle barracks has fallen.
ตาย ไอ้เหี้ยยุทธอย่างเงี้ย ต้องสืบเลยนะ
โอ้โหแบบ พอมีสกาดีก็จบเลยอะ
ไม่ต้องสืบใช่ไหม
Right.
โอ้โหตบโคตรช้าโอ้โหแบบ เฮ้ยยุทธใช่เหรอวะ
ดูมันตบตบตบ
The enemy's bottom barracks has fallen.
ตุบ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 
The enemy's bottom barracks has fallen.
เอ้มันออกเดโซเลเตอร์ได้ปะ
เฮ้ยออกแบชเชอร์แม่ง ทะลุด้วยเหรอวะ
Consider yourself lucky.
ดูดเลือดได้ด้วยเหรอวะ
Mother would have
เหี้ยแค่มันดูดเลือดได้ด้วย ดูดเลือดได้ stack กับสกาดี stack กับดูดโอ้โหแบชเชอร์ โอ้
Your top tower is the enemy's middle tower has fallen.
บ้าไปแล้ว <laughs> เขาเรียกว่าบ้าไปแล้ว
บ้าไปแล้วจริงๆ เฮ้ยมันออกมาแล้วเว้ยลูน่าออกมาแล้วเว้ย
Your top tower is under attack.
อืม ดูมันตบ ตบไม่กี่ทีเองอะ
Your top tower is under attack. Your top tower is under attack.
Not yet. Right.
Radiant victory.
ตบมันเลยยุทธคราวนี้ขอบอก
เออแบบ คือมันตี slow แล้วก็ คือมันต้องการให้ slow อยู่แล้วไงตัวเนี้ย
ใช่มันตี slow คราวนี้ตี slow ดูดเลือดได้สตันได้โอ้โหยุทธ
แล้วมันตีหนักด้วย
ขำอะ
แต่ยัง อีกใจหนึ่งก็อยากลองในนั้นว่ะที่มัน ดูดเลือดแล้วตีไวอ่ะ
แป๊บนะแป๊บนะเดี๋ยวมาครับ